ดอกเบี้ยที่อยู่ในช่วงขาขึ้นและก็แบงก์กรุงเทพขึ้นไปแล้วสำหรับดอกเบี้ยเงินกู้ก็ทำให้นึกถึงคนที่กำลังจะกู้ซื้อบ้านกันนะครับผู้ประกอบการ condominium ระดับสูงสุดหรือว่าระดับบนเนี่ยนะครับก็ได้ให้คำสัมภาษณ์ว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยขณะนี้ไม่น่าจะส่งผลกระทบกับลูกค้าหรือว่าคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะครับนายอูแบร์ viriot ซึ่งเป็นกรรมการผู้อำนวยการของบริษัท Raimon Land นะครับกล่าวว่าปัจจุบันตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยนั้นยังคงมีความต้องการสูงครับโดยเฉพาะ condominium สุดหรูหราในกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นตลาดนั้นยังเชื่อว่าจะสามารถรับกับสภาพอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นได้นะครับและวันนี้ปรากฏว่ากรมธนารักษ์ได้เปิดเผยนะครับว่าพื้นที่ที่ ขาย condominium แพงที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมดูกันนะครับอันดับที่หนึ่งคือคอนโดที่มีชื่อว่าเรอรัฟฟิเน่ตกตารางเมตรละ สองแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับตั้งอยู่ตรงบริเวณสุขุมวิท สิบหกถึงยี่สิบ ในขณะเดียวกันอันดับสองเป็นคอนโดคิวหลังสวนของกลุ่ม Quality ครับตกตารางเมตรละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อยู่ที่บริเวณถนนหลังสวนและอันดับที่สามคือ condominium มิลเลนเนียมนะครับตกตารางเมตรละ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อย ซึ่งทั้งหมดนั้นก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่า ราคาของที่ดินขณะนี้ยังคงถีบตัวสูงขึ้นโดยเฉพาะใจกลางเมืองครับและนั่นก็ส่งผลให้กับการจับตามองว่าเจ็ดรายการสินค้าอุปโภคบริโภคนั้นเมื่อขึ้นไปแล้วมีผลกระทบ